มาแก้วมังกร เปรี้ยวๆหน่อย เคี้ยวด้วย โอเค ปากกินอย่างเปรี้ยวเลย หมานี่ชอบของเปรี้ยวแน่เลยเนี่ย หยิบกินเองไหม ทำไหมอ่ะ กินเองไหม ไม่ชอบมือซ้าย มือขวาไหม มันเย็น มันเย็น <laughs> ครับป้อน มันเย็นมือใช่ไหม ไม่ทันใจแล้วเว้ยไม่ทันใจแล้ว อืม ใจเย็นๆสิลูก ต้องหัดรอนะครับอ้าม โอ้ดีใจ ดีใจใหญ่เลย กินผลไม้ดีใจใหญ่เลย อ้าม ลูกต้องรู้จักรอนะครับ นี่เห็นไหมป้าก็กำลังทำให้นะ รอใช่ไหมอ้าปากรอใช่ไหม อืม นั่น ค่อยๆกิน <laughs> ไอแหละ ค่อยๆกินนะ โอเคผมกินก่อนนะครับแค่นี้ครับ ไหนกินยังไงน้ำกินยังไง ไหนอันไหนทั้งปากจุกมันตรงไหนอย่างนั้นเหรอ หลอกฟอร์มเยอะ เขาเรียกกัดเรางั้นไม่ได้เรียกกิน ไหนกินนี่ดิ ไหนกินน้ำดิ โอ้ อร่อย กัดงึกงึกงั้นไม่ใช่ เขาไม่ดูด หลอกเหรอ โอ้โหโอ้โหดูดใหญ่เลยโอ้โห หลอกแล้ว ไหนป้าจับดูดิ ดูด ดูด กินอีกน้ำอ่ะ อืม อืม พอล้างปาก